หวัดดีตอนเช้าจ้า สวนธัญญารัตน์และปริฉัตรจ้า พ้อกันอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้ละสิพามาเฮ็ดกับข้าวอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง พ้อกันแต่เช้าคัก พ้อกับรัฐอีกคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้ละสิพามาก้อยปลาทูเค็มเด้อจ้าพี่น้อง แมงวันฝูงบินต่ำก็เริ่มมาจ้า มันได้กลิ่นปลาทู สิมีปลาทูเค็มจ้า อันนี้เป็นปลาทูมันเด้อจ้าพี่น้อง บ่ค่อยเค็มคักจ้า วัตถุดิบเฮาก็สิมีบักม่วง และใส่เป็นบักม่วงแก้วโบราณเด้อจ้าพี่น้อง บักม่วงอันแก้วขมิ้นเจ้าของก็มีเต็มบ้านอยู่ ก็ได้ซื้อแก้วโบราณจ้า แก้วโบราณมันสิแซ่บกว่ากันจ้า แล้วก็เครื่องเคียงก็สิมีบักพริก พริกหั่นจ้า พริกสดหั่น หอมแดงซอย แล้วก็บักนาว แล้วก็ต้นหอมซอยเด้อจ้า เมนูนี้บอกเลยว่าอย่าพลาด แซ่บคักจ้า กินกับข้าวสวย หรือข้าวเหนียวจ้าพี่น้อง เพราะว่าปลาทูให้เฮาเลือกใช้ปลาทูเป็นปลาทูมันจ้า มันค่อยบ่เค็มหลายจ้าพี่น้อง นี่จ้า ถ้าปลาทูเค็มน่ะ มันสิเป็นตัวเปื่อยๆ เค็มหลายมันก็บ่แซ่บจ้าพี่น้อง สิให้มันเค็มจักหน่อยจ้า แมงวันมาแล้วจ้าพี่น้อง ก่อนสิเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องจักหน่อยแหน่เด้อจ้า ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์และนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง เอานำปลาทูไปล้างก่อนจ้าพี่น้อง ล้างปลาทูจ้า ก็บ่ได้ล้างมากมายเด้อจ้าพี่น้อง ล้างผ่านๆ น้ำนี่ล่ะจ้า ให้เมือกที่อยู่อันติดนำปลาทูออกก็พอจ้า หลังจากล้างปลาทูแล้วจ้าพี่น้อง ก็สินำมาอบจ้า ใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน 180 องศา จัก 10 นาทีก็พอจ้า อบปลาทูสุกแล้วจ้าพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิมาแกะตัวเนื้อจ้า หลังจากเฮาแกะเนื้อปลาทูแล้วจ้าพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิมาปรุงรสเลยเด้อจ้า พริกป่นจ้า พี่น้อง แมงวันหลายหลาย มันได้กลิ่นปลาทู ข้าวคั่ว น้ำปลาร้าหยอดนิดเดียวเลยจ้าพี่น้อง เพราะว่าปลาทูมันเค็มจ้า แมงวันหน้าร้อนหลายคัก ชูรสจ้า ตามด้วยบักนาวเด้อจ้าพี่น้อง บักนาวมันสิไปเพิ่มความหอมจ้า แล้วก็ไปตัดกับความเค็มของปลาทูจ้าพี่น้อง ม่วง บักม่วงหอมแดงซอยแล้วก็พริกสดซอยจ้า หลังจากเราปรุงเครื่องครบแล้วจ้าพี่น้อง ขยำจ้า หอมคักจ้าพี่น้อง ความเปรี้ยวกับความเค็มมันสิตัดกันจ้า มันสิได้รสชาติ แล้วก็เราก็เพิ่มความนัวของอันเครื่องปรุงลงไป มันก็เข้ากันจ้าพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งจ้าเมนูนี้ ต้นทุนแค่ 30 บาท และซื้อปลาทูมาตัวละ 15 บาทจ้า กับบักม่วงก็ 20 บาท เพราะว่าอันบักม่วงและใส่แก้วโบราณ รัฐก็เลยได้ซื้อเขาเจ้า ถ้าเป็นบักม่วงแก้วขมิ้นดกเต็มหน้าบ้านอยู่จ้าพี่น้อง พี่น้อง คลุกกับข้าวสวยฮ้อนๆ จ้า ซิมรสจ้าบัดนี้ แซ่บแล้วจ้าพี่น้อง มันก็สิมีความเค็มนิดๆ จ้า นิดๆ เพราะว่าปลาทูเค็มเนาะ แต่ว่ามันตัดความเปรี้ยวด้วยบักม่วง แล้วก็บักนาว หอมบักนาว กินกับข้าวสิเข้ากันจ้า กับข้าวเหนียวข้าวเจ้า สุดท้ายก็ตามด้วยต้นหอมจ้าพี่น้อง ส่วนมากที่เบิ่งหลายๆ คลิปก็สิว่าบ่เห็นรัฐใส่ผักชีเนาะจ้า รัฐเอาวัตถุดิบที่ปลูกในบ้านจ้าพี่น้อง พอดีผักชีตาย ผักชีเบิดแล้ว ก็บ่อยากซื้อเขาเจ้าเนาะจ้า ถ้าผู้ใดมีหอม มีผักชีก็ใส่ได้จ้า รัฐมีแต่ต้นหอมที่ปลูกเอง รัฐก็เลยได้ใส่แต่ต้นหอมจ้าพี่น้อง พี่น้องก็ไปดัดแปลงเอาเด้อจ้า อันใดมัก อันใดผักหอมที่เจ้าของมักก็ใส่ลงไปได้เบิดจ้าพี่น้อง มักอันใดชอบอันใดก็ใส่ลงไปจ้า จัดจานพร้อมเสิร์ฟจ้าบัดนี้ นี่แหละจ้าหน้าตาก้อยปลาทูเค็มใส่บักม่วงจ้าพี่น้อง เมนูประหยัด ประหยัดแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง กินกับผักสดหลายๆจ้า ผักสดผักลวกได้เบิดจ้าพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้า หน้าบักม่วง หน้านี้บักม่วงบ่อึดจ้า แมงวันก็หลายพี่น้อง แต่ว่ารัฐแนะนำให้ใช้เป็นบักม่วงแก้วโบราณเด้อจ้า ค่อยบ่ส้มคัก ถ้าเป็นบักม่วงบ่ายโบกมันก็ส้มคักจ้าพี่น้อง ไผบ่มีก็ใช้บักม่วงอันแก้วขมิ้นก็ได้เด้อจ้า บักม่วงแก้วขมิ้นมันสิหลายเนาะ บักม่วงแก้วโบราณก็ตอนนี้ก็หายากอยู่เด้อจ้าพี่น้อง เริ่มสิบ่ค่อยมีแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้อง ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์รัฐนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแล้วจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า